สบายดีจ้าป้าลุงบ่สุขุทุกคน สบายดีจ้าป้าลุงบ่สุขุทุกคนนะจ้ามื้อนี้ก็
อืม
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีจ้าป้าลุง
สบายดีพี่น้อง
พากันเฮ็ดหยังนะ
ล่างผัก ซื้ออันนั้นมา พันปลามาพี่น้องเลย
พ่อเมียงฟ้าพี่น้องเลย
เมี่ยงปลาซื้อมาสู่เด็กๆกิน
สิเฮ็ดห่อเมี่ยงปลาเด้อพี่น้องในก็เฮาก็ล้างผักตื่ม
เลยเขาเอาไป
เพราะว่าผักมันน้อย
เรียบร้อยไปล่าง
นี่ สิล้างตื่ม
ผักเขาแถมยันมันน้อยเขาก็ล่างเพิ่มอีก
แม่น
เพิ่มมันสุดหนึ่งร้อย
อันนี้แม่น ผักที่เขาแถมก็หลายเติบอยู่เนาะ
สุด อืม
สุดเท่าไรนี่แม่น้อย
ร้อยอันนะสิบบาท นี่ปลาบักใหญ่เลยนะทำมาถ่วยมา
นี่ปลาตัวบักใหญ่เลย พันเอาเนาะ
พันขอบคุณพันขอบคุณหอมรวมเขามีบ่ทองเลยค่ะ
นะนี่หอมรวม
มันอยู่ในหั่นใด ไว้มาไปล่างเอาอีก
คุ้มได้นี่ปลาตัวบักใหญ่หนึ่งเนาะ
แม่น
พี่พี่น้องเอ้ยร้อยบาท
น้องนัดน้องท้องนั่นเลิกโรงเรียนไว้แน่มื้อนี่หั่นท้องนั่นบักคันอันนั้นคันอันนั้นคันวันศุกร์แล
วันศุกร์
มาไวเนาะ
วันศุกร์เพิ่นเรียนแต่ตอนเช้า
เพราะว่าเขาก็อันนั้นบ่ได้เลี้ยง
เลิกสิบเอ็ดโมงเดี๋ยวน้องทอง
แม่นแล้ววันศุกร์น่ะเรียนแต่คาบเดียว
แม่น แล้วสิมาได้กินเนาะ
นี่
ผักเขาเต็มถาดเลย ยังผักนี่พร้อม
ขอบคุณเขาแถมมาในลูก
แจ่วเฮานี่ก็ปรุงตื่มเลยพี่น้อง เพราะว่า มันบ่แซ่บปานใด เฮามักแบบเฮาเนาะ คนละแบบกัน ใส่มะนาวตื่มอีกเพราะมันหวาน
ส้มหรือบ่
ดูว่าสมนะ
อันนั้นได้อันนั้นอันนั้นในความหวานเนี่ยใส่บ่
พอดีแหละเฮาอะ
ไม่ได้นะ อืมแซ่บ
พันเด้อพี่น้องเด้อ กินบ่ตุ้ยกินเอานี่
บ่ตุ้ยลูกไอ้กินยัง
แล้วแหละจ้า เฮาก็จัดเตรียมเรียบร้อยเบิดแล้ว พันปลามื้อนี้ก็
นี่สิเสียง
มานั่งกินหน้าบ้านนี่ ขูดเกลือออกเบิดเลยเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันเค็ม <laughs> มากินนำกันเด้อจ้าป้าลุงเบิดสุขุสุคน
เสียงหลดเนี่ย สบายดีพี่น้องสุขุสุคน
สบายดีจ้าพี่น้อง
ป้า เลือกเอาผักมามาหลุมๆเนี่ย
สบายดีพี่น้อง
นี่ในยุบผักมันมาทางนี้ไหนลูกไหม มันอันนั้นพี่น้องเอ้ยป้ามันก็เออมันสูงโพดอะนะ เออกระลำกระเริ่มน้ำเออ มานี่แน่ เออ นี่เอาเลยทอง
โดย
นี่เอาก็นี่เอาน้องนัดก็นี่เอา
สองกระตุกเลย
สองพระโตก <laughs> มามามาพี่น้องกินพันปลาเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องคนกินน้ำแม่น้อย
นั่น
โอ้ข่อยละอุกน้ำน้ำปลาโตพี่ดูกาแฟก่อนใช้ทองของเจ้า น้องนัดพอได้กินเนาะปัญญาอ้วน
น้องนัทบ่กินกาแฟอยู่แล้ว
แต่บ่
แซ่บ
อ่ะสอง
<laughs> มันแกะยากเราจะเจ็ดอะไรเนาะ เฮาอยู่นี่เฮาก็
เอาตัวใหญ่เนาะแม่น้อย
อืม ตัดให้ไปแกะเองนะ เดี๋ยว
ตัดไปยากไง
ยากแล้วมันมีกระดูกมัน โอ้ตาย
ขอบคุณพี่น้อง
ขบุญก็ตัดเรียบร้อยแล้วแม่
เรียบร้อยแล้วห่อ
ตัดบ่ตัดกับมันยาว
โอ้ยบ่ได้กินกัน พอดีเลยเจ้าเอ้ยเนี่ย แกะตัวนี้ออกซะเอามือหลดเนาะ
น่ะ
ขออนุญาตเอามือเด้อพี่น้อง เห็นแม่น้อยเนาะ
พวกเอาสองคน
ง่าย เสียงรถดังเลยเด้อพี่น้องเด้ออยู่
เกือบจะเที่ยวนะ
น้องนัดยื้อเอาเด้อลูกเด้อ เอา เอาจังซี่ซะ เอาลงเลยซะ
เนาะ
อืมออกก่อนเอาแล้ว มันจะถาดพักบ่ได้เห็นปลาแล้วซะ ไปกินหยังกันก่อนว่า คือเก่า ซื้อสิบ่ได้กินแล้วเนาะมื้อนี้เนาะส่อมไปส่อมมาอยู่ น้ำแก้วนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเอาบ่วงเนื้อทอง ตักหากันสิเด้อ
โน
อืมนั่นแหละ กินกินกินแล้วเลย น้องนัดไปโรงเรียนอีก ว่าลูกเจ้าฮะ ทองบ่ได้ไปที่ทอง
บอกไป
อืม
ครูบอกว่าวันจันทร์จะไปโรงเรียน
บ่
เลย
กับวันจันทร์
ก็แม้แต่กับวันจันทร์เลยเนาะอืมที่บ่วันจันทร์อะไรวันเสาร์อาทิตย์ มื้ออื่นจ้ะ จานห้องเขาได้เอามาดอก
เล่นจันทร์ทางอยู่กับโบ
อืมเอาขึ้นไปไปบนขบวนนะ เรียกไปน้องนัดอืม
ตักเกี่ยวไปถึงเลยแบบนี้
<laughs> ลูกขึ้นตักรถ
แล้วเมื่อไอ้ตังหายมา
อืมอืม อืม
มา
บ่ได้เอาถ้วยน้อยมานำเนาะตักอยู่ถุงแจ่ว
อืม อืม เค็มเนาะ เค็มเกลือ แม่มาบ่อยากวางนะ โอ้ยเอาเจ้าไปพุ่นมาเขาอยากวาง ห่อรถทอง ผักเอาหลายอย่างนะพี่น้อง
แจ่วแม่ แจ่วแม่อมหวานเค็มๆโดย
เนาะเขาก็ว่าอยู่นะ อืม มันเป็นเค็มๆเนาะเนาะทองละ
โดย
เอาหอมบัวให้แม่นะลูก
หนักไปหนักมา
อืม อืม เอาผักยังทอง เอาบ่นี่อืมเอาแม่หอมบัวนี่ ของหมักตัวนี้โอ้ อืม
บ่มีหมักเผ็ดเนาะ
แต่ข้าวปุ้นเด้อ แม่น มันผิดขี้หนูเนาะ เอาเอาคำบักใหญ่กันนะ อืม ถูกต้องอืม
มันอยู่สูง
อืมถูกต้องทอง เอาครับทอง เอาละ อืม เอาฮะ
อ๋อเต็มเลย
อืม งาปากกวางเลยนัดเจ้าจิต มันก็อยากพร้อมมาลูก ไปกินผักหลายๆไหมล่ะ บ่มักผักเด้อเพิ่นค่ะ น้องนัดน่ะ อยากจ่อยแล้วกินผักหลายๆเด้อนางเด้อ ได้แกะนี่เอากินในมันนี่ลูก เดี๋ยว งัดนี่แหละ ปลาแซ่บเลยเอาไง อืม อืม อืม
มันจะตัวน้อย
เลี่ยนเฮาอะ บ่เผ็ดเลย
มากินผัก พี่น้องอยากจ่อยเนาะทอง
ๆโดย
ผักหลายๆนี่ อืมแซ่บบ่ทอง
เวลา โดย
ม่วนใส่ม่วนใส่รส
เอาไปเลยค่ะ
แซ่บ เด็ดเอาผักกะหล่ำ อ๋อนั่นนี่นี่ ม่วนใส่รสแล้วผักเลยแล้วเอารสเอาลงไปรส
เป็นจ่ายเลย
อืม ใส่มันเอาน้องนัดเนาะ <laughs> มุมมุมอยู่มาเด้อจ้าพี่น้องสุขุสุคน อาณาเดียวเขาขึ้นแล้วเขาจะลงหลุมเลยพี่น้องนะ พาทองลงไปอนามัย อนามัยจูดจูดได้ทองเด้อ
กินได้ก็คำเป็นไงกัน
อ้าปากกว้างๆเลยโทเลย <laughs> เออ กินได้บ่ เออม่วนแน่นอนแหละ พอกระทำใหญ่กันเนี่ย
อืม
อืม
บ่มันเนาะปลาเนาะ
อืม อืม โอ้โหจนพัง มันเป็นแบบว่า มันบ่ออกแล้วเนี่ย
ไม่ข้าวห้องทาง
อืม
น่ะน่ะน่ะโคตรที่กับปี เอาบีเอาเลยท้อง นี่เด็กเอา เอามา
เอาตัวนี้ลงมา
อืมเอาตัวน้อยๆฮักเอาครึ่งก็ได้เขี้ยวกะ
อืม
ท้องกะ ฮักเอาผักเสริมให้แม่นี่
บ่
เอามาโลด อืม นี่เอาแล้วท้องผัก
ถ้าเขาเอามาแต่โรงเรียนน่ะกินเบิดก็บ่
เอาไปให้พอมันน้องท้องได้
ตัว
เอาโลด ผักละลายมันจะนัว อืมอืม
ทำใหญ่ๆเลย เพิ่นไปเอาไปใช้ได้เนาะ
เอามาเห็ดเพียงหน่อยเฮ้ย
เราเอามาแต่เพิ่นเฮือนหั่นเด้
เพราะว่า เป็นเพื่อนเฮาแหละ
เราไปเฮ็ดหยัง
มาพอวันมา จะกินเนาะ
เอาเอาสลัดก่อน
โอเค
แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย
แซ่บบ่ลูก อืมนะบ่มีอ้วนได้น้ำหนักเลย ป้ามีแต่ผักนะ
บ่มีอ่อนของกินจักเทื่อ
อืมก็
อืมเอาเลย เอาบักใหญ่เลย กินกิน
มีแห้งเหงาแล้วก็มาเผ็ดนี่ เผ็ดมาลืมยังกระเทียมเนาะ
เอามาห่อเลยมันแซ่บเนาะ ห่อใส่กระเทียมนะ
มันก็เป็นเผ็ดไปเลย
ลาไปก่อนจ้า ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้น้องนัท ที เค เอส แม่น้อย แฟมิลี่ ด้วยจ้า พ่อวัน ที เค เอส น้องนิว ที เค เอส จ้า
บ๊ายบาย
ลาไปก่อนพี่น้องสุขุทุกคนขอบคุณหลายๆจ้า
บ๊ายบาย